บรรดาพโยคาวาจรทั้งหลายเวลานี้การเห็นที่จะเจริญพระกรรมฐานใกล้เข้ามาแต่ว่าภาคนี้เป็นภาคก่อนแห่งการเจริญพระกรรมฐานวันนี้จะนำเรื่องบุพกรรมแต่แต่ว่าคงยังไม่ถึงบุพกรรมเป็นฝ่ายของกรรมชั่ว นั่นก็คือนรกจะนำเรื่องราวของนรกที่เมื่อวานนี้ได้นำพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินทร,ร์สีสุนทรทรงยืนยันว่านรกมีจริงมากล่าวไว้แล้วสำหรับวันนี้ก็จะนำกระแสวัสธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบัณฑแก้วที่ทรงรับรองเรื่องนรกมากล่าวให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง สำหรับบาลีคณนรกนี้มาในเทวทูตสูตรอุปริปันนก,นกะนิกายมัชิมะนิากข้อห้าร้อยยี่สิบเอ็ดหน้าสามร้อยสี่สิบแห่งพระไตรปิฎกชยามรัฐที่เอามากล่าวให้ฟังก็เพราะว่า ท่านหลายจะได้ค้นคว้ากันได้หรือว่าพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัพพุติเจ้ากล่าวไว้ในเรื่องของนรกมีอะไรกันบ้างท่านนี้ก็คพือว่าเป็นการยกเรื่องทุ้ยกตปงหัวตมาที่จะคิดว่ามีความรู้เรื่องนรกสวรรค์เป็นผู้วิเศษ แต่ความจริงถ้าวิเศษตอนนี้ก็ไม่ขอจะวิเศษแล้วเพราะว่าถ้าไม่รู้จริงไปพูดว่ารู้จริงก็เป็นการอวดอุตริมนุษยธรรมเมื่ออวดเชาวบ้านในการอวดนั่นมันก็ไม่ทำให้ตัวหนุ่มขึ้นแล้วก็ไม่ทำให้ร่างกายดีขึ้นมันก็มีแต่ความสุดโทมไปทุกวันหาประโยชน์อะไรไม่ได้ ดั็น,นั้นว่าเรื่องนรกนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรบรุมศาสนาทรงรับรองและเรื่องที่จะมาพูดสู่กันฟังก็นํามาจากพระไตรปิฎกขอนําเรื่องของนรกมาพูดเลยทีเดียวความจริงนรกนี้มีมากขุมด้วยกันนับเป็นจำนวนร้อยขุมไม่ใช่ไปขุมโดยเฉพาะ การที่นำเรื่องราวของนรกมาพูดให้ท่านฟังนี้ก็เพื่อประโยชน์กับบรรดาท่านทั้งหลายที่กําลังฝึกมโนมยิธิเพื่อว่าจะไปแดนของนรกบ้างจะได้รู้ทางไว้เป็นทองพรางก่อนได้ว <c oughs> ่าการไปแดนของนรกนี้แต่ละคนอาจจะไปแต่ละทางอาจจะมีการผ่านไม่พบกันก็อย่าไปเที่ยงเถียงกัน ถ้าบังเอิญมีสภาวะการผ่านไปมีสภาพไม่เหมือนกันก็ลองสอบสอบซ้อมกันเสียใหม่ว่าทางนั้นที่คนอื่นเข้าไปนั้นมีจริงหรือไม่จะได้ไม่สงสัยและจะไม่คัดค้านกันให้บริการแห่งการไปเที่ยวนรกการไปเที่ยวสวรรค์ขึ้นอยู่กับสมาธิของจิตถ้าสมาธิจิตของใครดีก็เห็นแจ่มใสกว่ากัน ถ้าสมาธิสมาธิเร็วกว่าเขาก็เห็นได้ไม่เหมือนเขาดังนั้นในเมื่อการฝึกสมาธิการไต่หาก็่า,เ,า,เ,าเห็นแตกต่างกันสีสันวัณณนะไม่เหมือนกันก็อย่าเพิ่งคิดว่าใครถูกใครผิดขอให้ทุกคนจงคิดว่าเราจําเป็นที่จะต้องชําระจิตให้แจ่มใสไว้เสมออารมณ์สมาธิที่ทรงตัวจริงๆ นั่นก็นคืออารมณ์ของพระอรหันต์แต่ว่าท่านที่ทรงฌานโลกีก็สามารถจะเห็นได้แต่ความแจ่มใสไม่เหมือนพระอรหันต์เพราะโปรดจำไว้เท่านี้ก็แล้วกันต่อจากนี้ไปก็จะขอนำอานรกใหญ่แปลกขมุมมาเล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นแนวทางในการที่ได้รับทราบเขาไว้ สำหรับนรกใหญ่นั้นมีอยู่ปลายขมในกันคือว่าเป็นนรกแม่นรกขุมใหญ่จริงๆนี่รู้สึกหนักใจท่านไม่ค่อยจะกล่าวไว้ว่ามีโทษอะไรแต่ว่าในตอนท้ายอาจจะยกตัวอย่างบางเรื่องและบางท่านมาเล่าสู่กันบางบ้างพอเป็นแนวทางที่จะหลีกเลี่ยงไม่ใช่แนวทางปฏิบัติไปหานรก เร่งกล่าวว่าอย่างนี้ว่านารกนิริยาภูมิหรือว่าโลกนรกเป็นประเภทใหญ่ที่สุดที่เรียกว่ามหานารกมีอยู่ทั้งหมดด้วยกันแปดขุมด้วยกันตั้งซ้อนเรียงรายกันอยู่เป็นชั้นชั้นไปห่างกันชั้นละประมาณหนึ่งพันห้าร้อยโย แต่ความจริงหนึ่งันห้าร้อโยชนีทว่รทัระยะนรกไม่เขตขอนรกมันก็ไม่ห่างและก็นรกทั้งทุกทุกขุมเพื่อว่าเป็นการป้องกันความสงสัยมีคนเคยมาถามว่าพระพุทธศาสนามีนรกแบบนี้แล้วศาสนาเขามีนรกอื่นไหม ก็ต้องขอตอบว่าพระพุทธศาสนาก็ไม่มีนรกศาสนาอย่างอื่นใดก็ไม่มีนรกนรกไม่ใช่ของพระศาสนานรกเป็นดินแดนที่ลงโทษคนทุกคนไม่ว่าชาติใดภาษาใดจะต้องรับโทษทันเหมือนกันถา้าทำกรรมอย่างนั้นก็เรื่องนี้มีคนชอบถาม ถามว่าพระพุทธศาสนามีนรกอย่างนี้แล้วก็ศาสนาอื่นเขามีไหมก็ต้องขอต่อว่านรกมีไว้สาหรับคนเลวจะอยู่ในศาสนาไหนก็เหมือนกันทั้งทุกทุกศาสนาไม่ได้สอนให้คนลงนรกจะงนั้นนรกเขาพุทธศาสนาจริงไม่มีแล้วก็เข้าใจว่าศาสนาทุกๆุกศาสนาก็ไม่มีนรกเหมือนกันแต่สําหรับนรกนั้นเป็นเรื่องของคนชั่ว วันนี้ก็จะขอนำนรกแปขุมแต่คงไม่จบแปดขุมเมื่อเล่าสู่ให้กันฟังโดยย่อขุมที่หนึ่งท่านเรียกว่าสันชีพนรกสันชีพนรกนี่เป็นนรกแรกขุมหนึ่งเอาในความย่อกันกรรมของสัตว์ที่มีอยู่ในนรกขุมนี้ถึงกล่าวว่าถูกนายนิยาบาล นายนิริยบาลนี่ไม่ใช่พยายมนิริยะแปลว่านรกบาลมาจากคำ่าปาล,ละองภาษาบาลีแปลว่าเจ้าหน้าที่นรกถ้า <c oughs> แ,แปลาตามศัพท์ก็แปลว่าผู้รักษานรกคือรักษาโทษที่สัตว์ะพึงได้พึงรับเป็นอนุว่านายนิริยบาลคือเจ้าพนักงาน เมืองนรกจกบับบรรดาสัตว์ตัางหลายนรกนั้นมัดมาเห็นมันให้แน่นแล้วก็บังคับให้น,นอนลงเหลือแผ่นเหล็กที่สุกจนแดงโชน,นด้วยอนาจของไฟนรก <c oughs> เหล็กเาขาได้โปรดทราบว่าไฟนรกนี่ร้อนมากกว่าไฟในเม,มนุษย์หลายล้านเท่า ที่เราคิดว่าไฟส่วนใดส่วนหนึ่งข้ามันรกร้อนนั่นมันยังร้อนกว่านับเป็นล้านเท่าพื่นพื้นเหล็กทั้งหมดจะลุกแดงโชนเป็นปเปลวเพลิงเป็นเปลวขึ้นมาถ้ามันร้อนจัดแค่แค่วัเหล็กจะลุกเป็นแดงแดงโชนเมื่อจับสัตว์นรกไปวางไวบ้บนแผ่นเหล็กให้เป็นเหล็กนี่เป็นพื้นของนรกมัวร้อนหือนไฟนรก ให้ได้รับความแสบความปวดร้อนหมายมันก็ไม่ต้องพันนาแล้วนะถ้าร้อนแบบนี้แล้วก็ไม่ต้องพันนาวันร้อนขนาดไหนพันนาไปก็ไม่ถูกถ้าทานที่ดีถ้าอยากจะรู้แน่ก็ลงนอนเล่นในกองไฟซึ่งมีความร้อนไม่เท่าหนึ่งในร้านของไฟนรกดูก็แล้วกันแล้วนายนี่บานจึงนี้เอาดาบบ้าง วันดาบที่มีคมกล้าดค่อยๆคมกล้าดในภาษาบาลีที่มีความคมจัดวาดฟันลงไปในร่างกายของเขาดาดร่างกายของสัตว์นรกก็ขาดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่บางทีก็มีดเอาขวานมาค่อยๆทาค่อยๆเฉือนอ,อ,อันนี้มันทรมานจริงๆนะไอตัวค่อยๆนี่ ว่าจะช,ชุบชับชุบชับเลยทีเดียวดีกว่าเหมือนกับคนนี้เขาฉีดยาค่อยค่อย,อยแทงมันแสนจะปวดถ้าพุ่งปลุดจะมาเดียวผ่านผิวหนังมันก็ปวดน้อยหน่อยหรือไม่ปวดเลย <c oughs> นี่ท่านค,ค่อยค่อยถากเล่นเหมือนก็ถากไม้ค่อยค่อยเฉือนถ้าเฉือนเนื้อทั้งเนื้อตัวทั้งร่างกายาก็สนิทรกแม้เวลาเชือดเวลาเฉือนไม่จะเจ็บขนาดไหนก็ลองเล็กดู สัตว์นรกที่กำลังนอนกลิ้งดิ้นรนอยู่กับพื้นเหล็กแดงโชนเฉือนทีละน้อยละน้อยละน้อยจนกระทั่งเนื้อหนังหมดไปทั้งตัวไม่เหลืออะไรเหลือแต่เพียงซี่โครงกระดูกขาวโผลนแค่ว่าบรรดาสัตว์นรกนรกทั้งหลายเหล่านั้นได้รับทุกขโทรมานอย่างนี้ก็จริงแหละแต่ด้ว่าเขาไม่ตาย จะส่งเสียงร้องโค,คลารปะการใดก็ตามทีท่านนายนในบาลน,นี้ท่านก็ไม่ยอมหยุดธ้าพยายามทำ้านตามหน้าที่ของท่านทุกอย่างถ้าจะถามว่าสัตว์นรกมีตายไหมก็ขอตอบว่าในเมืองนรกเป็นแดนทรมาน และนั้นในแดนทรมานในสัตว์ที่ต้องรับผลของกรรมอยู่ตลอดเวลาคำว่าตายไม่มีในเมื่อเขาตายไม่มีโทษทัานนี้เพิ่งมีอย่างนี้มันก็มีตลอดกาลตลอดสมัยเป็นนั้นว่าเขาจะต้องทรมานกายทรมานร่างกายเพราะถูกไฟเผาบ้างสูดนายในวานสับฟันบ้างเชื่อเฉือนบ้างถากบ้างอย่างนี้ แล้วก็อยู่ในแดงเขาไฟทั้งหมดบางทีท่านหลายผู้รับฟังอย่าสงสัยท่านถามว่านายในยิบาลจะร้อนไหมก็ต้องตอบว่าไม่ร้อนพวกนี้มีทั้งไม่ร้อนและก็ไม่เหนื่อยถ้าจะถามว่าคุมนี้ทำกรรมอะไรไว้ก็ต้องขอตอบว่าในพระบาลียังไม่มีในตอนนี้ ในตอนอื่นท่านจะมีไว้ว่าอย่างไงก็เป็นเรื่องของท่านถ้าพบก็จะบอกให้ฟังถ้าไม่พบก็จาไว้ว่านารกคุ้มแรกที่เรียกว่าสันสันชีพรนรกมีโทษอย่างนี้จําไว้ด้วยเป็นคุ้มที่หนึ่งท่านกล่าวต้องกดเกณฑ์ของสัตว์นรกที่อยู่ในสันชีพรนรกนี้ว่ามีประมาณ มีอายุอยู่ในนรกนี้ประมาณห้าร้อยปีนรกไม่ใช่ห้าร้อยปีมนุษย์เป็นห้าร้อยปีนรกท่านเปรียบเทียบเวลาของเมืองนรกกับเมืองมนุษย์ไปอย่างนี้เห็งกล่าวว่าเก้าล้านปีของเมืองมนุษย์เท่ากับวันหนึ่งของนรกที่ว่าสัญชีพระนรก แล้วก็มีเวลาเดือนหนึ่งสามสิบวันสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีแล้วก็เมื่อไรจะครบห้าร้อยปีข้องข,องขาวก็ไม่ทราบนี่วันหนึ่งนี้ปลาเข้าไปก้าบล้านปีของมนุษย์คนแล้วเาะน,นั้นว่าท่านนั้นหลายรับฟังไว้ก็แล้วกันว่าสําหรับนรกขุมใหญ่คุมที่หนึ่งที่ชื่อว่าสันชีพระนรกได้รับทุกข์ทรมานแบบนี้ มีอายุเท่านี้จำไม่ได้ว่าอายุในนรกห้าร้อยปีนรกแได้ว,ว่าวันเขาในนรกเก้าล้านปีของเราเป็นหนึ่งวันลองคูณเข้าไปสามสิบวันเป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนเป็นหนึ่งปีรงความว่าของเขาเท่าไรแล้ของเราเท่าไรจริงได้หนึ่งปีของเขาแล้วก็ห้าร้อยมาคูณเข้าอีกทีหนึ่ง เทียบกับอายุข้ามืองมนุษย์อันนี้ผมไม่ขอไม่ขอคํานวณเทียบจะไม่ไหวเคยทําแล้วอ่านไม่ออกนี่สำหรับมนรกของที่สองที่ว่ากาลสุตมหานรกไม่ใหญ่โตมากมหานี่แปลว่าใหญ่กาละสุตะมะน่าคิดน่าคิดนรกดำดำ เส้นได้ดำดำตามพระบาลีทึ่งกล่าวว่าเราสัตว์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในนรกนั้นก็ต้องถูกลงโทษโดยนายเรียบานเอาได้ดำมาตีเป็นเส้นเข้ากับตามร่างกายได้ดำี่จะเพึงคิดนะว่าได้หลอดเป็นได้เหล็กได้เหล็กสีดำที่มีความคมมาตีเข้าตามร่างกาย แล้วก็เลื่อยมาเลื่อยเล่นให้สนุกตีเหมือนกันนีนะได้ดันตีพับข้อตรงไหนเป็นแผลลึกตรงนั้นแล้วก็แสนที่จะร้อนไฟก็เมาจะตรอดไม่ตลอดเวลาได้ก็คมมีความร้อนด้วยต่อจากนั้นไปก็เลื่อยมาเลื่อยเล่นให้สนุกตีเหมือนกันบางทีก็ขอวอานมาผ่าหรือว่าเอามีดกรกมาเฉือนกรีดไปตามร่างกาย ตามเส้นได้ดำที่ตีไว้ตีไว้ตรงไหนก็เลื่อยตรงนั้นตีเส้นไว้ตรงไหนก็มีถากมีถางกลีตปตามนั้นสนุกดีเพราะนั้นว่าไม่มีผิดรอยได้จะตีเล่นามรอยคล้ายๆกับสัตว์นรกนั้นเป็นแผ่งกระดานเพาะยิ่งกล่าวว่าฉะนั้นนรกนี้จะมีชื่อว่ากาโรสุตานรก เป็นนรกที่ลงโทษโด้วยเส้นได้ดำท่านกล่าวต่อว่าไม่จะกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่ของสัตว์ในกาลสุตนานรกนี้ผูกนายนดิบาลจับให้นอนเหนื้อแผ่นเหล็กแดงที่ร้อนแรงไได้ไฟของนารกแล้วเอาได้เส้นดำอย่าลืมนะมันได้นี่มันเป็นได้เหล็กได้เหล็กไม่ใช่ได้ไหม ซึ่งทำใด้เหล็กนรกขนาดใหญ่โตเท่าลํำตาลมาตีบนร่างกายของสัตว์นรกซึ่งเป็นร่างกายที่ใหญ่โตมากจนเป็นให้เป็นริ้วเป็นรอยตามร่างกายแล้วก็เลื่อยมาเลื่อยตามรอยเส้นตีนั้นด้วยเรื่อยนรกที่มีไฟรุกแดงโชนแหมว่าร้อนเหลือเกินค่อยๆเลื่อยไปจน,น,นร่างกายขาดเป็นท่อนน้อยท่อนใหญ่ สัตว์นรกนั้นทนได้หรือไม่ได้เราตามใจแต่ก็แต่ก็ตายไม่ได้ตายก็ดิ้นรนกวนกวายบางทีก็ถึงกับทะลึ่งลุกขึ้นดิ้นช่วดราดความจริงแม้ไม่ต้องอธิบายก็ได้นะมันแย่อย่างนี้จะเป็นอนนิ่งยู่ได้ยังไงแสดงกริยาคดฮัดทำท่าจะสลัดให้หลุดแต่ไม่มีทาง นายนิยิบาลแกก็บังคับนิริบาลนะแกก็บังคับจับมัดให้นั่งขูอีกแล้วก็เลื่อยตัดตำร่างกายข็งสัตนรกเหล่านั้นต่อไปพวกเขาต้องรับทุกโทษอยู่อย่างนั้นจนกว่าจะถึงอายุไขของนรกเมื่อนั่งดูนรกขุมนี้สัญชีพระนรกมีอายุห้าร้อยปี แ่วการาสุตานรกนี้มีอายุมาพันปีคูณด้วสองมาเทียบกันกับเวลาในมนุษย์โลกท่านบอกว่าวันหนึ่งคนนรกในการสุตนานรกนี้ต้องใช้เวลาในเมืองมนุษย์ถึงสามสิบหกล้านปีโอ้โหต้องคิดแล้วอย่าไปเลยครับถ้าไปเที่ยวก็นนมนต์ไป ถ้าไปอยู่นี่จะไปเลยครับถ้าไปหนึ่งนาทีก็อ่านท่านบอกว่าสามสิบหกล้านปีจริงๆครบวันหนึ่งกับคืนหนึง่งของนรกนั้นก็คูณกันก็นกนแล้วกันวันหนึ่งได้กับสามสิบหกล้านปีเป็นหนึ่งวันสามสิบวันของเขาเป็นหนึ่งเดือนสิบสองเดือนของเขาเป็นหนึ่งปีแล้วก็คูณได้หนึ่งพัน เท่ากับกี่ปีในเมฆมนุษย์ก็ว่ากันไปต่อไปก็จะพูดถึงนรกขุมที่สามสำหรับนรกขุมที่สามนี่ชื่อว่าสังคาตะมหานรกท่านกล่าวไว้ตามบาลีอย่างนี้พเพราะเหล่าสัตว์ที่อุบัติเกิดขึ้นในนรกขุมนี้ได้รับทุกข์ทกรมานโดยถูกภูเขาเหล็ก พยี่ร่างกายให้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสอยู่ตลอดเวลาไม่เวลาว่างเว้นไอคำว่าว่างในเมืองนรกนรก,กนมันไม่มีให้เราไปหาเวลาว่างฉะนั้นนรกคุมนี้จึงชื่อว่าสังฆาตนรกแปลว่านรกที่บยี่ยีร่างกายสัตว์ uh huh. ไม่ไหวถ้าใครอยากจะสมัคร ใจไปนรกวังเขาตามใจนะเมื่อกล่าวถึงชีวิตความเป็นอยู่สตัตว์ในสังฆาตนรกนี้มีร่างกายวิกลวิการต่างๆกันเราต้องบอกว่ามีรูปร่างแปลกประหลาดพิลึกเช่นบางคนมีหัวเป็นควายแล้วกันมีตัวเป็นคน บางคนก็มีหัวเป็นคนมีตัวเป็นควายนี่พวกฆ่าควายสิบางคนก็มีหัวเป็นหมาเป็นหมูเป็นเป็ดเป็นไก่แต่มีตัวเป็นคนดังนี้เป็นต้นเป็นนั้นว่าหัวเป็นสัตว์ประหลานแต่ละอย่างเมันเราเฉพาะอย่างยิ่งที่เราชอบฆ่าสัตว์อะไรหัวมันก็เป็นสัตว์แบบนั้นจะนี้ก็แล้วกัน ท่านกล่าวว่ามีความวิปริตแนร่างกายที่คนพิการที่สุดมาท่านบอกว่ายากที่จะพัฒนาให้มันครบถ้วนได้นายนเดียบาลผู้มีดวงตาอันทะมึงถึงหน้ากลัวมาานตาคงจ้องปิ่งตาแดงกำเหมือนกับไฟจะลุกมาจะกาบ,บอกตามีมือถือสตราวุธเที่ยวเดินไปแล้วก็เดินมา แล้วก็ยกมือชี้หน้ายกคำว่ชี้หน้าร้องคำรามว่าไอ้เสียงดังมันฟ้าผ่าร้องคำรามมันก็เสียงฟ้าผ่า,ากูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึงเข้า่าอย่างนั้นแม้จะทําเสียงให้เหมือนแกมันก็ไม่เหมือนซะด้วยเพราะนั้นว่านรกทั้งหลายสัตว์ในรกทั้งหลายได้ยินดังนั้นเวลาใกล้ามาสแลจะหมดสลายว,วันนี้ด้สามขุม ก็บังเกิดความหวาดหวั่นจากคู่หัวใจวิง่งหนีไปโดยเร็วไม่คิดชีวิตขณะนั้นเดิ่มน่ายกำบ,บันดาลให้เกิดกองไฟใหญ่ขวางหน้าเข้าไว้สัต์นรกก็ไม่รู้จะไปไหนได้ก็ได้แต่พอหันหลังจะกลับมาหนีคนไปเจอไฟหนีไฟหันหลังกลับมาก็เกิดกองไฟดักหน้าใครกองหนึ่งไม่ต้องไปกันแล้ว หากินกับไฟไม่ว่าจะหันหน้าไปทางไหนก็ปรากฏว่ามีกองไฟเกิดขึ้นรอบๆตัวทั้งหมดเผาสัตว์นรกได้รับทุกขเวทนาแสนสาหาัสอันหนึ่งท่านบอกว่าอย่าพึ่งเข้าใจว่าไฟนรกท่านหลายจะเหมือนกับไฟในโลกมนุษย์เพราะว่าความจริงไม่ใช่ เมื่อไฟนรกนั้นมีความร้อนแรงกว่าไฟธรรมดาที่เราเห็นอยู่ในโลกนี้มากมายมักหลายล้านเท่าแม้จะถูกไฟนรกแผดเผาอยู่อย่างนี้บรรดาสัตว์นรกทั้งหลายเหล่านั้นก็ตายไม่เป็นคําว่าตายไม่มีตายเมื่อไรมันก็หมดการทรมานกันเขาต้องการไปทรมานโดยไม่ต้องตายกันร้อน,นอยู่แบบนั้น ท่านกล่าวว่าเพระปรากฏว่าต่อมาไม่ช้าก็มีภูเขาเหล็กนรกสองลูกนี่เจอไฟเขาแล้วไม่พอนายน,นิวานไล่ไล่นี้ไปเจอไฟหลบไปหลบมาหลบมาหลบไฟไฟเาผาภูเขาเหล็กสองลูกมีไฟลุกแดงชนกลิ้งเข้ามาทับมีขยี้ร่างเขาสัตว์ทั้งหลายเ่านั้นเห็นแหลกลานไปเหมือนกหีบอ้อย จะมีแบบกบบไหนก็ตามแหลกเหลวไม่ก็ตามนรกใหม่สัตว์นรกไม่ตายถ้าตายเสียก็สบายนี่แกไม่ตายก็ต้องทนทุกขเวทนาอยู่อย่างนั้นจึงกว่าจะถึงอายุไขสำหรับอายุของสัตว์นรกในสังคาตนรกนี้แทกล่าวว่ามีประมาณสอง0ันปีนรก เทียบกับมนุษย์ท่านบอกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านปีขามมนุษย์ยังได้วันหนึ่งเขอานรกขุมนี้สบายแล้วก็สัตว์ในรกขุมนี้จะต้องทนทุกข์ทรมานถึงอยู่สองพันปีในรกลองคูณกันดูกันแล้วกันในครับว่ามันเท่าไหร่นี่เป็นอนุว่ากรรมอะไรไม่ต้องถามกันเพราะเวลานี้ยังไม่ได้พูดถึงกรรม แต่ว่าดูเหมือนว่าผมว่านรกแปดขุมนี่เป็นนรกแปดเจดูมานานแล้วนี่ไม่รู้ว่าพยานลงโทษอะไรไปเข้าใจอยู่นิดหนึ่งได้ข่าวนิดหนึ่งในด้านอเวจีมหานรกว่าเปนอานันเรียก,กรรมโหรือว่าเป็นอาจินตกรรมจัดว่ากรรมที่ทําจนชินเป็นอันว่าวันนี้ก็คุยกันได้แพงเพียงแค่สามขุม สำหรับบรรดาพระบิณฑษ์สมณีน,นทั้งหลายเมื <c oughs> ่อฟังเรื่องราวขาองนรกแล้วก็จะถือว่าเป็นเรื่องนิทานเล่าเล่นกันสู่กันฟังตอ <c oughs> นี้ก็เพราะว่าวิชาวความรู้ของเรามีเท่าที่ฝึกให้นั่นก็คือมโนโมยิธิ ที่ท่านทั่งหลายกําลังฝึกกันแล้วบุคคลทั่งหลายแล่งหลายท่านที่ทาได้แล้วเพียงเราฝึกแค่ครั้งสองครั้งก็สามารถทาได้หลายคนฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและบรรดาพิสุสมณีทั้งหลาย <c oughs> เมื่อรับฟังแล้วจะพยายามฝึกฝนกำลังใจของท่านให้ทรงสมาธิตามที่ต้องการ พอมีกำลังสามารถจะท่องเที่ยวไปสวรรค์ไปพุทโลกปนรกได้แล้วก็ไปสอบสวนพระบาลีพระองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าที่พระองค์ทรงตัดไว้นั่นมันมีจริงหรือไม่พระราทนันหลายสำหรับเวลานี้มองดูเวลาก่อนเวลาจะเดินพระกรรมฐานก็หมดแล้วสำหรับเรื่องราวของนรกในวันนี้ก็ขอ,อยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ท่านนหลายผู้รับฟังและเพื่อปฏิบัติดีปฏิบัติชอบโดยทั่วกัน